สวัสดี FC ทุกท่าน ต้น ชบาสีชมพูเรา นะ เริ่มฟื้นแล้วนะ เต็มต้นแล้วพี่ๆทุกคน แต่เราได้ยินเสียงตัดหญ้า ปืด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 นั่น ลุงแม็กนั่นเองนะ ลุงแม็ก คือเจ้าของนาข้างๆฝั่งนู่นนะคะ พี่ๆทุกคน เราจะให้ลุงแม็กตัดหญ้าให้เราแน่ นะ เราจะเอาของดีไปให้เพื่อน นี่ข้างๆบ้านพี่นัทนะพี่ๆทุกคน เคยดูแต่ร้านอีเป็ดแล้วใช่ไหม ร้านอีเป็ดติดนาทุกหม่อง นะร้านอีเป็ดติดนาทุกที่ฮะ บ่ต้องตามกันมาเลย นะลุงแม็กจะได้ยินเราไหมเราจะ เมื่อวานลุงแม็กนะคะพี่ เราช่วยกันได้ในทุกเรื่องนะคะชาวนาแถวนี้ นะเราต้องให้หมาวิ่งนำหน้าเพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามีตัวอะไรนะ ไปเลยลูกลุย นี่เราจะเดินไปหาลุงแม็กกันเด้อพี่แต่มันก็มีหญ้า อันนี้ แปลงนะสู่ นี่ เดินผ่านไปเด้ นี่ต้องให้หมานำหน้า เดินไปหาลุงแม็ก เราทำงานในครัวเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆว้าว ข้าวเต็มท้องนาแล้ว ว้าวเจอกล้วย ไม่กล้วยฝรั่งหรือเปล่าวะเนี่ยไม่โอ้รอดกล้วย หาลุงแม็กเด้อ ถ้าเราตะโกนเรียกเขาเขาจะไม่ได้ยิน เพราะเขามีเครื่องตัดหญ้า ซีให้เขามาล่อนให้ นี่ เห็นไหมบ้านเรา ก็มีแต่นาข้างหลังก็นาข้างหน้าก็นา โอ้นะร้านอีเป็ด นี่เพิ่นตัดหญ้าแล้วเอ้าทำไมตรงนี้ข้าวลุงแม็กล้ม ข้าวงามมากข้าวล้มเลย เอาลุงแม็กจะมาทางนี้เบ้อล่ะเนี่ย อ๋อเพิ่นตัดทางนู้นเดี๋ยวไปหาเพื่อนกันเด้อ อย่าเพิ่งไปเยินเยอะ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 ตกขนาดลุงแม็ก แม็กแม็ก เออย่าเยอะ เอาเอ็มร้อยมาฝาก ฮะ
ทำอะไร
ไม่เหรอ
เต้น
บอจะเปิดร้านกันอีกแล้ว
ฮะ
เปิดร้านกันอีกแล้ว
เปิดร้าน
เออ
เปิดร้านลูกค้า
มี ลูกน้องมาช่วยแล้ว
ลูกน้องคนทางไหน
โอ้ข้าวลุงแม็กงามเนาะ
ร้านอยู่แต่มันรวงมันเป็นข้าวเจ้ารวงมันใหญ่
ฮะ ข้าวเจ้าทำไมรวงใหญ่
มันรวง ใหญ่ไหม
เออ
ใหญ่ไหมใหญ่เยอะนะ
ใหญ่ อ๋อนี่แปลงวันปีนี้ปลูกข้าวเจ้า
อืม
อ๋อ
กินข้าวเจ้าปีกายนี่ข้าวเหนียว
อ๋อ
ข้าวเหนียวข้าว
อันนี้หอมมะลิป่ะ
หอมมะลิ ข้าวอีเตี้ยนะอีเตี้ยอยู่เหมือนของตาชูพี่กายเลย
เออ อ๋อ เออแต่ของตาชูไม่งามปีเนี้ยแต่ของลุงแม็กท่วมหัวเลยเนี่ย
มันเป็นข้าวสูงข้าวต่ำเนี่ย
เหรอ
อันนี้มันข้าวต่ำอันนี้มันข้าวสูงเนี่ย
เออเดี๋ยวหนูจะซื้อสักเฟียนเอ้ยซื้อสักถังเนาะ โอเคไหม เออเออเราได้กินข้าวใหม่
ฝั่งนี้แต่มันเยอะเนี่ย
ฮะ
ฝั่งที่มีเสารั้วเนี่ยแตนมันเยอะ
แมน
ตัดยากอันตรายเนี่ย ต้อง
นั่นแหละ
เดินดูรังแตนเอาไฟจุดมันก่อนถึงจะตัดได้
อืม
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ต้อง
ตัดที่หลัง
ไปตัดมันหรอกไอ้ตรงนู้นน่ะ มาให้มันอยู่งั้นแหละเดี๋ยวแตมจะต่อยลุงแม็กโอ้โห ลุงแม็กนี่แขนยังไม่หายบวมเลยต่อย
อะไร
วันนั้นพ่อจันมาต่อลุงแม็กเมื่อไหร่จะว่างมาทำหน้าบ้านกับพ่อจัน
ตรงที่นั่นผ้าใส่นะ
เออ
ที่พ่อจันยังมาทำให้เดี๋ยว
ยัง
โอ้ยพ่อจันบ้านอยู่ใต้หาทำไมไม่มาทำให้วะ
เขาบอ กรอลุงแม็ก เขารอบอกรอลุงแม็ก ลุงแม็กนี่บอลอะไรอ่ะ บอลอะไรอ่ะ
บอล ก็บอลที่เขาแกงกินได้นะบอล
เหรอ
บอลที่เขามาแกงใส่
ไอ้นี่มันต้นอีหยังวะต้นมะพร้าวสิ
อะไรเขาแกงใส่มะขามใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้า มันจะคันเนี่ยบอลเนี่ย
อ๋อมันจะคันก็ไปอย่าไปกินมันสิ ลุงแม็กทำไมมันตายเนี่ยต้นเนี่ย ตายยืนเนี่ย
ตายกินมันมีอะไร
ตายยืน บวก
ปวกกินรากมัน
มะพร้าวเนี่ยนะมะพร้าวรู้ต้นแล้วเนี่ยมะพร้าว
มะพร้าว
เว้ย
แต่ก่อนเป็นลูกเยอะอยู่
เหรอ มันไม่น่าตายเลยเนาะ
มันปวกกินนี่แหละเอาขอบใจมาก
เออ โอเค
โอ้ยคุณ ทำงานให้เขา
ฮะ
งานอยู่ในบ้านเนี่ย
อ๋อ
งานที่เขากั้นห้อง
โอ้ อ๋อเขากั้นห้องเสร็จแล้วยัง
เขากั้น ยัง
เหรอ
เพิ่งจะทำวันนี้จะมาทำจะมาซื้อของที่ดูโฮมมาให้เขา
เหรอ ต่อเติมบ้านใหม่
ใช่เขาใช่ว่าบนบ้านเขาทำห้องใหม่
อ๋อ
ลูกชายลูกสาวเขามี
แล้วบ้านเรากฐินวันไหนนะ
ก็ถึงวันที่ไหนวันที่ไหนก็จำไม่ได้ไหม
จำไม่ได้แล้วเนาะหนูก็จำไม่ได้แล้วคือกันอุ้ยมันงามจริงๆแล้วทำไอ้ที่นี่มันล้มทำไงลุงแม็ก
ล้มก็ปล่อยมันล้มแล้วก็เกี่ยวได้เหมือนเดิมแล้ว
ไอ้ล้มก็เกี่ยวได้
ปล่อยมันล้มแล้วก็รถท้ายรถเกี่ยวมันก่อขึ้นได้เดิม
อืม
ก็ได้อยู่ถ้ามัน
ไม่ ทีแรกอะนาลุงแม็กอะเหมือนจะแย่ฟนาจะชูเพราะไม่มีน้ำตอนนั้น
ใช่
ไม่มีน้ำกลับไปทำไปทำมานานะชูข้าวไม่สูง
ข้าวมันต่ำ
ข้าวมันต่ำ
ต้นหญ้าอะไรหญ้าต้นหญ้าที่เขาเรียกหญ้าอะไรว่าหญ้าที่เป็นดอกแดงๆนะ
เออ เออย่าลิเก
นั่นเป็นหญ้า นั่นแหละที่มันบีบต้นข้าวเข้ามันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เออนั่นแหละ แล้วเขาก็ฉีดยาฆ่าหญ้าอย่างมหารุนแรง และต้นไม้แล้วก็เสียชีวิต
มันเริ่มจีบไม่ได้แล้ว
เออ
มัน นี่มันก็มันมีผลอย่างนี้แหละ
อืม
ถ้าอยู่กลางทุ่งมันก็ดีดีอย่างเสียอย่าง
ไอ้ต้นมะม่วงนี่กี่ปีแล้วนะชูเออนะ
ว้ายไปหลายปีแล้วเนี่ย เป็น10 กว่าปีแล้วน่ะ
เนี่ยนะ
แต่ พร้อมกับที่เขามาจัดรูป
แต่มา เออมันก็ยังมีลูกให้กินเนาะ
มีเหมือนเดิม
เออ
ตายยากเนี่ย
ตายยากเลยเนี่ย
ตอนเขาเรียกว่าจัดรูปที่ดินเนี่ย
เออ
ที่ดินแปลงนาเขา
เออ
จัดรูปเสร็จปั๊บทำเสร็จเขาก็ต้นมะม่วงปลูกกัน
อ๋อ
แต่ก่อนคนเฒ่าคนเฒ่าใช่ไหมล่ะ
เออ
เห็นที่มันแปลนแล้วมันดูสวยดีเขาก็ต้นมะม่วงปลูกไว้
เออ
ต้นเนี่ยมันจะกี่ปีแล้วเนี่ยที่เขาจัดรูปมันไป20-30 ปีแล้วเนี่ย
ไม่40 ปีแล้วบ่เหรอ
เขาจะ
โอ้ ท่วมหัวเลยเนาะข้าวเนี่ยเนาะลุงแม็กเนาะ
เข้าสูงด้วย
เออแต่แถวเนี่ยมันไม่มีไอ้นี่ว่ะลุงแม็กต้นตาลน่ะ
ฮะ
ต้นตาล
ต้นตาล
เออต้นตาลแบบนู้นน่ะ
นั่นต้นตาลมีมันมีกี่ต้นมีสองต้นหรือสามต้นมีต้นนี้ต้นหนึ่ง
เออ
ต้นนั้นต้นหนึ่งเนี่ย
เออ
มีสามต้นอยู่ละ
แถวบ้านหนูเนี่ยต้นถ้าที่ไหนมีนามีตรงนั้นมีต้นตาล
โอ้มันเป็น
มันสวยดีเด้
เออใช่อยู่มันก็ดูสวยดี
เออ แต่ลุงแม็กไม่ปลูกไว้
ไว้มันไม่มีคนปลูกต้นตาลน่ะยากอยู่
มันยากอยู่ใช่ไหม
ต้องแถวนู่นละแถวบ้านไอ้
นี่บ้านลุงแม็กมีมะม่วงอยู่3-4 ต้น ไอ้ต้นนี้ไทยอุดรมันเด็ดกินอยู่
เดี๋ยวกินรถ กินรถไปถ้ามันออกลูกก็อยู่ใกล้ก็เอามาเลยไม่เป็นไรเอารถ
ไทยอุดรเด็ดกินอยู่นี่ต้นนี้
กินส้มอยู่กินส้มก็อร่อยอยู่
เออมันกินส้ม นี่แหละนะ เพื่อนบ้านกันนะคะพี่ ยังมีวิถีความเป็นชนบทนะคะ มีอะไรพึ่งพาอาศัยกันนะคะมีอะไรขอร้องกันได้เนาะลุงแม็กเอา ไอ้นั่นมานะ เอา โอ้แตนตอดเออมดกัดค่อยนี่แล้วตรงนี้ก็ที่ร้านเรานะพี่ เห็นไหมร้านอีเป็ด สวยไหมล่ะสวยสดและงดงาม บ้านพี่นัทก็เป็นแบบ เนาะ สารพัดนึกนะคะพี่นึกอะไรได้ก็ใส่กันเข้าไปนะคะ แล้วก็กับร้านที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนานะ แบบนี้เด้อขอบคุณพี่ๆทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ฝากดูคลิปด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยเจอกันในไลฟ์สดเนอะนะคะบ๊ายบายสำหรับเช้านี้จ้ะ